สวัสดีค่ะ จะมาทำการนำเสนอวิธีการใช้งานระบบตัวแทนนะคะ โดยในหน้าจอนี้จะเป็นระบบของสถานศึกษานะคะ หากต้องการเข้าสู่ระบบตัวแทนก็ให้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ วิธีการสังเกตก็คือให้ดูคำในวงเล็บนะคะ ถ้าวงเล็บว่าสถานศึกษาจะเป็นระบบของสถานศึกษานะคะ เมื่อคลิกเข้าสู่ลิงก์ด้านล่างค่ะ จะเป็นการเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะแจ้งว่าเป็นของระบบตัวแทนนะคะ วิธีการเข้าใช้งานก็ให้นำ user password ของผู้ทำรายการ หรือผู้ตรวจสอบรายการของสถานศึกษานั้นๆ นำมาเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ ก็ให้พิมพ์ชื่อผู้ใช้งานเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านนะคะ คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วนะคะ ทางด้านซ้ายจะมี สาม เมนูหลักนะคะ โดยเราจะแบ่งออกเป็น สาม เรื่องได้แก่ หนึ่ง ระบบจัดการการให้กู้ยืมค่ะ เรื่องที่ สอง ระบบจัดการนัดหมาย และเรื่องที่ สาม บริหารจัดการเอกสารนะคะ โดยในขั้นตอนนี้จะทำการนำเสนอในเรื่องของการจัดการเอกสารนะคะ ให้เลือกไปที่พิมพ์ใบนำส่งเอกสารค่ะ เมื่อคลิกมาที่เมนูพิมพ์ใบนำส่งเอกสารนะคะ ระบบก็จะแสดงหน้าจอบอกตัวช่วยการค้นหานะคะ ก็จะมีธนาคารที่ต้องการจัดส่งนะคะ ก็จะมีธนาคารให้เลือกค่ะ อันต่อไปจะเป็นลักษณะการกู้ยืมหรือกองทุนนะคะ ต่อไปเป็นประเภทเอกสารค่ะ อันถัดไปจะเป็นกลุ่มเอกสาร สถานะเอกสารนะคะ หรือจะทำการค้นหาด้วยการระบุเป็นเลขประจำตัวประชาชนผู้กู้ รหัสนักเรียนนักศึกษา ชื่อหรือนามสกุลก็ได้นะคะ ทีนี้จะยกตัวอย่างโดยการค้นหาด้วยชื่อนะคะ ก็ให้เลือกเป็นกลุ่มเอกสารปกตินะคะ เลือกประเภทเอกสารเป็นสัญญาและแบบเบิกค่ะ โดยธนาคารที่เราจะจัดส่งก็คือเป็นธนาคารกรุงไทยนะคะ จากนั้นคลิกปุ่มค้นหาได้เลยค่ะ เมื่อค้นหาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเจอข้อมูลผู้กู้ยืมเนี่ยพิมพ์ใบนำส่งเอกสารอยู่ในรายการด้านล่างนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้ทางอาจารย์สามารถคลิกไปที่สัญลักษณ์สามขีดเพื่อปิดเมนูทางด้านซ้ายออกได้ก่อนค่ะ จากนั้นวิธีการพิมพ์ใบนำส่งนะคะ ก็คือให้ติ๊กไปที่ด้านหน้าของชื่อนามสกุลที่เราเลือกมานะคะ หากมีหลายรายการเนี่ยทางอาจารย์ก็คือสามารถเลือกทั้งหมดได้นะคะ หรือจะสามารถติ๊กเลือกเฉพาะรายการที่เราต้องการพิมพ์ใบนำส่งได้ค่ะ โดยหนึ่งเลขที่ใบนำส่งเนี่ยจะมีได้ทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ ในหนึ่งแผ่นเนี่ยจะมี ยี่สิบห้า รายการค่ะ หากทางอาจารย์เนี่ยทำการนำส่งข้อมูลของผู้กู้ทั้งหมด ห้าสิบสอง ราย ก็จะได้ทั้งหมด สอง เลขที่ใบนำส่งนะคะ ก็เมื่อเลือกข้อมูลได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติ๊กเลือกปุ๊บก็ไปคลิกที่ปุ่มสร้างใบนำส่งได้เลยค่ะ หน้าจอก็จะมีการแจ้งยืนยันการสร้างใบนำส่งจำนวนหนึ่งรายการนะคะ หากถูกต้องก็คลิกปุ่มตกลงได้เลยค่ะ จากนั้นระบบจะแสดงเป็นหน้าจอรายการเอกสารพิมพ์ใบนำส่งนะคะ ในตัวอย่างนี้เราเลือกมาแค่หนึ่งรายการก็เลยได้แค่เพียงหนึ่งเลขที่ใบนำส่งนะคะ หากทางอาจารย์มีการพิมพ์ใบนำส่งจำนวนผู้กู้หลายร้อยคนนะคะ ก็จะมีเป็นหลายเลขที่ใบนำส่งนะคะ และในแต่ละเลขที่ใบนำส่งอะค่ะ เราจะมีการแยกประเภทใบนำส่งด้วยนะคะ ว่าเป็นสัญญาอย่างเดียวหรือแบบเบิกอย่างเดียว หรือเป็นสัญญาและแบบเบิกนะคะ แล้วก็จะแบ่งลักษณะการให้กู้ยืมอีกนะคะ ว่าเป็นผู้กู้ลักษณะที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรแบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้รายการเอกสารพิมพ์ใบนำส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คลิกปุ่มพิมพ์ใบนำส่งได้เลยค่ะ ระบบก็จะแสดงหน้าจอของเอกสารพิมพ์ใบนำส่งมาให้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือให้ทางอาจารย์เนี่ยพิมพ์ใบนี้เนาะ แล้วก็เอาไปรวบรวมกับเอกสารสัญญาของผู้กู้อะค่ะ เพื่อที่จะทำการจัดส่ง ขอบคุณค่ะ ในขั้นตอนต่อมานะคะ จะมาทำการนำเสนอในส่วนของเมนูประวัติใบนำส่งเอกสารค่ะ ให้คลิกไปที่ประวัติใบนำส่งเอกสาร จากนั้นในหน้าจอนี้นะคะ จะมีตัวช่วยการค้นหาก็คือ สามารถพิมพ์เป็นเลขที่ใบนำส่งเอกสาร หรือเลือกธนาคารที่ต้องการจัดส่ง เลือกประเภทใบนำส่ง และเลือกเดือนที่ทำรายการใบนำส่งเอกสาร เพื่อทำการค้นหาข้อมูลได้เลยค่ะ โดยเมื่ออาจารย์เนี่ยมีการพิมพ์ใบนำส่งเอกสาร และทำการจัดส่งเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสามารถมาดูสถานะของเอ่อเอกสารนั้นได้ว่าทางธนาคารเนี่ยมีการรับเอกสารแล้วหรือยังนะคะ ก็ ถ้าหากทราบเลขที่ใบนำส่งก็คือกรอกเลขที่ใบนำส่งเพื่อทำการค้นหาได้เลยค่ะ หรือจะทำการเลือกเป็นธนาคารที่เรานำส่งไปนะคะ เลือกประเภทใบนำส่ง แล้วก็เลือกเดือนที่เราจัดส่งไปนะคะ จากนั้นก็คลิกปุ่มค้นหาค่ะ ระบบก็จะแสดงข้อมูลนะคะว่าในเดือนนั้นเนี่ยมีการส่งเลขที่ใบนำส่งอะไรไปบ้าง ประเภทอะไร แล้วก็มีสถานะอยู่ที่อะไรนะคะ หากมีการจัดส่งเอกสารถึงปลายทางเรียบร้อยแล้วเนี่ย สถานะก็จะถูกเปลี่ยนเป็นการจัดส่งถึงปลายทางนะคะ แต่ถ้าอยู่ระหว่างการจัดส่งเนี่ย สถานะก็จะแสดงบอกว่าอยู่ระหว่างดำเนินการจัดส่งค่ะ และในกรณีต่อมาถ้าเกิดทางอาจารย์อยากจะทราบว่าเอกสารของผู้กู้แต่ละรายเนี่ยได้มีการตรวจรับเอกสารเรียบร้อยแล้วหรือยัง ให้ไปค้นหาดูได้ที่เมนูพิมพ์ใบนำส่งเอกสารนะคะ ก็เลือกไปที่เมนูพิมพ์ใบนำส่งเอกสารค่ะ จากนั้นให้เลือกสถานะเอกสารนะคะ เป็นเอกสารตรวจรับเรียบร้อยค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มค้นหานะคะ ระบบก็จะแสดงข้อมูลของผู้กู้ที่ทางธนาคารเนี่ยได้ตรวจรับเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ